สวนทุเรียนนะครับ มีบ้านพักด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ 3 ไร่ 3 งาน 29 ตารางวา ก็เกือบเกือบ 4 ไร่นะครับท่านผู้ชม 4.6 ล้านบาทนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงครับท่านผู้ชมครับ อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองนะครับ ทุเรียนทั้งหมด 140 ต้นนะครับ มีอายุ 10-20 ปี มีอายุ 3-4 ปี แล้วก็มีอายุ 1-2 ปี 25 ต้นนะครับ มีมังคุด 1 ต้นนะครับ นี่ครับ ทุเรียน ใหญ่ทุเรียนกลางนี่ก็ทุเรียนเล็กนะครับ ทุเรียนกลางเยอะสุด 40 ต้นนะครับ ทุเรียนใหญ่ 25 ต้น ทุเรียนเล็ก 25 ต้นนะครับ นี่ครับ บ้านสวนนะครับ บ้านพักเล็กๆนะครับ หนึ่งหลัง ติดถนนคอนกรีตนะครับ บ่อน้ำหนึ่งลูก ห่างจากถนนเส้น 344 เพียง 750 เมตรนะครับ ใกล้สี่แยกชุมแสง นี่ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ก็ ปลูกต้นคู่ด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ 3 ไร่ 3 งาน 29 ตารางวานะครับ ใกล้ถนนสุขุมวิท 4.6 ล้านบาทใครหาอยู่นะครับ นัดดูสถานที่จริง สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะครับ นี่ครับ สวัสดีครับผม